นี้นะครับ ก็ต้อง ครับตอนนี้ ญาติญาติหรือว่าลูกเมียนะครับ เดินทางมาถึงแล้ว
คุณแม่หันหลังเดินเข้าบ้านเลยค่ะ
ยก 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 ทำใจให้เข้มแข็ง
เปลี่ยนจะเปลี่ยนใส่ใส่
นี้ครับ
จะปูหรือว่าจะคลุมศพ
ระวังตัวนะ
ใช่ครับเดิมแรงงานที่เดินทางไปทำงานที่อิสราเอลในจังหวัดกำแพงเพชรมีคนแล้วตอนนี้มีความประสงค์ที่เดินทางกลับแล้วกี่คนอะไรยังไงครับผม
อ๋อค่ะแรงงานของเรานะคะจากจังหวัดกำแพงเพชรนะคะที่ผ่านคือข้อมูลผ่านกรมการจัดหางานนะคะ สองร้อยหกสิบหกคนค่ะค่ะ ก็จะมีกลุ่มที่ เดินทางกลับมาแล้วนะคะกลับก่อนเกิดเหตุยี่สิบเก้าคนนะคะแล้วก็เกิดระหว่างเกิด กลับระหว่างเนี้ยช่วงนี้ค่ะ ยี่สิบเจ็ดคนนะคะ แล้วก็ยังมีกลุ่มที่ไม่ประสงค์กลับที่แจ้งว่าไม่ประสงค์กลับนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าคนนะคะ ค่ะ
ส่วนที่เดินทางกลับหลังจากกลับมาแล้วเราได้เดินทางไปพูดคุยอะไรยังไงบ้างไหมครับ
กลุ่มที่เดินทางกลับเนี่ย ตอนที่เขาลงที่ ที่สนามบินก็จะมีกรมการจัดหางานได้ให้คำแนะนำเบื้องต้นนะคะว่าพอเขากลับมาที่ภูมิลำเนาแล้วเนี่ยให้ติดต่อที่สำนักงานแรงงานจังหวัดหรือสำนักงานจัดหางานจังหวัดค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเดินทางมาที่สำนักงานแรงงานค่ะมามาแจ้งเรื่องว่าบางคนเนี่ยอยากให้เราติดตามสิทธิประโยชน์ด้านแรงงานให้อย่างเงี้ยค่ะก็จะมีเป็นกลุ่มเหล่านี้นะคะค่ะ
มีบางคนที่จะขอกลับไปทำงานต่อไหมครับหลังจากที่เหตุการณ์สงบแล้ว
เออยังไม่มีใครแจ้งอย่างนั้นนะคะค่ะ
แต่ถ้ามีนี่เราเราประสานงานให้ได้ไหม
ใช่ค่ะค่ะ แต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเงื่อนไขนะคะว่าสัญญาของแต่ละคนแล้วแต่นะคะว่าบางบางบางรายเนี่ยก็อาจจะกลับไปไม่ได้นะคะค่ะ